ย้อนยุคกันครับ สวัสดีครับ นี่ร้านขายของเก่ายุคเก่านะ โอเชียน โอเชียนซาวนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่ไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้ นี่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 เดี๋ยวดิ ขอชม โอ้โห นี่ซีดีเก่าๆคุณผู้ชม หาชมยากเนาะ โอ้โห นี่มันอนุรักษ์ไว้ นี่ครับวันนี้ โอ้โห เจอของเก่า ตื่นตาตื่นใจนะครับ อืม สตอรี่เก่าๆ พัดลมยุคเก่าๆ โอ้โห สุดยอด มีเครื่องเสียงที่เขาอนุรักษ์ไว้ โอ้โห เรามาโชว์นะ มาชม ไม่ได้มาขาย มาโชว์ เนี่ย ผมชอบนี่มากเลยเนี่ย เครื่องแผ่นเสียง โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชม โอ้ นี่ย้อนยุคอดีตกันนะครับ เก่าๆนะฮะ นี่นะถ้าเป็น เอ่อ เด็กยุคเก่าๆก็ต้องรู้จักนะ สมัยขนมเก่าๆนะ ไอเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ขออนุญาตนะครับ นี่ก็ อะไร บ๊วย บ๊วยเก่าเลยนะครับ บ๊วยสมัยก่อนเนี่ย อร่อยมากนะครับ บ๊วยแผ่นๆน่ะนะ นี่ เด็กยุค เก้าสิบ แปดสิบ รู้จัก แล้วก็ นี่บ๊วย บ๊วยขวด อืมครับ น่ารักทีเดียวครับ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลตเนาะ อืม หมากฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ นี่ดิไฮไลท์เนี่ย น้ำเต้าปูปลา ต้องโยนสมัยเด็กๆ นะฮะ น่ารักมากครับ คุณผู้ชมข่าวบันเทิงเริงใจมารายงานให้ดูนะฮะ แล้วก็อะไรเนี่ย น่าจะเป็นลูกอม สมอ ลูกสมอเนาะ เออ สมอ <laughs> สมอ ลูก อ่า นี่หนังสือสมัยยุคเก่าๆ โอ้ สมุดบันทึกนะฮะ เป็ดห่าน นี่ฮอน โลโก้ฮอนสมัยเก่า เนี่ยนะครับ มาอยู่ที่งานธนบุรีรามานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ โอ้ <laughs> นี่หมากฝรั่ง ยังมี เอ่อ นี่ นี่ปกติ เอ่อ บรรยากาศร้านแบบเนี้ย มันจะอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ เอ่อ ตลาดอัมพวา เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรอ่ะ ให้เด็กเล่นอ่ะ พวกหลอด พวก อ่า ต่างๆ นี่ลูกโป่ง นี่ฮะ สมัยเด็กๆเนี่ย อ่า เขาเรียกว่า คิดตัวเลขนะ นี่น่าจะเป็นลูกหิน ลูกหินเด็กๆนะ วันนี้มีด มีด มีดอาวุธนะเนี่ย มีอาวุธด้วยร้านนี้นะ มีด มีดครับ มีด มีดเด็กเล่น ตุ๊กตา คุณน่ารักมากฮะ นี่ ย้อนอดีตกันนะฮะคุณผู้ชม นี่ตุ๊กตาสมัยแบบ เด็กๆเอามาเล่นกันเนาะ อืม อืม นี่นะครับคุณผู้ชมเนี่ย เดินผ่านมา มา มาคุยงานนะครับ มาเจองานธนบุรีรามา ที่ซีคอนสแควร์ครับ นี่คือภาพเก่าๆ น่าจะเป็นยุคสมัย กรุงธนบุรีนะฮะเก่าๆ โอ้ น่ารักมาก โอ้ หน้ากากสมัยก่อนฮิตมาก หน้ากากเด็กๆอะนะ อืม ฮัลโหล ฮัลโหล เครื่องยนต์ นี่จะน่าจะเป็นใบโฆษณาสมัยเก่า แต่ก่อนนี่นะ โอ้ น่ารักมาก น้องเขาก็มาออกบูธเนาะ มาออกบูธ ชมได้ครับ นี่มาออกบูธ ชมได้เลยนะครับ บูธมาเผยแพร่งานเก่าๆ นะครับ มากผลิตภัณฑ์ เก๋ๆนะฮะ น่ารักน่ารัก คุณครับนี่คือบรรยากาศงาน อะไร อืม นี่ก็ห้องโอเชียนซาวด์ นะฮะ นี่ก็ลิขิตศาสตร์ โอ้ น่ารักครับบรรยากาศภาพรวม อืม ซีคอนสแควร์ครับ ธนบุรีรามาครับคุณผู้ชม ผ่านมาก็มาเที่ยวชมได้นะครับ ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นพวก ร้านหนังสือสมัยเก่า โอ้ นี่ หนังสือเก่าๆนะ โอ้ หายากครับคุณผู้ชม มีหนังสือท่องโลกสมัยก่อนดังมากนะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนาะ อันนี้ภาพในอดีตนะ โอ้ เข้าใจทำเนาะ นี่สมัยก่อนได้จะศึกษาเรื่องถ่ายรูปก็ต้องเปิดกล้องส่องโลก ท่องเที่ยวก็ท่องโลกเนาะ นี่การ์ตูน โอ้โห สมัยเด็กๆนะฮะ ต้อง ต้องอ่านกันนะนะ อืม มีพวก อ่า หนังญี่ปุ่น หนังจีนเนี่ย พัดลมเก่าๆ อืม สืบสานเอาไว้นะครับ โอ้ สุดยอดครับคุณผู้ชม ของเก่าๆที่อนุรักษ์ได้ โอ้ย หนังสือเก่าๆนะ มันนี่แหละคือมันเป็น อะไรนะ อมตะไปแล้ว มันเป็นสตอรี่แล้ว โอ้ สุดยอดมากคุณผู้ชม นี่หนังสือพิมพ์ คนหนังสือพิมพ์ โอ้โห มติชน ไทยรัฐสมัยเก่า อืม บรรดาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มติชน โอ้โห ผมชอบมาก บรรยากาศแบบนี้เนาะ อืม สมัยเก่าๆ นี่รถเด็กเล่นสมัยเก่าๆ เด็กเล่นเป็นสังกะสีนะคุณผู้ชม โอ้ โคตรชอบอ่ะ สมัยเด็กๆอ่ะเนาะ ต้องมีอ่ะ นี่ โอ้โห สุดยอดอ่ะ สตอรี่เก่าๆ สืบสานงานเก่า